สวัสดีค่ะ โอ้โหนะคะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ กระบกต้นนี้นะคะ ค่ะ ก็ ดูสิคะ ยังเหลืออยู่ตั้งเยอะเลยนะคะ ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ได้สองกระสอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ครึ่งเลยนะคะ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบกออกไปก่อนนะคะ แบกออกไปไว้ที่ทางรถนะคะ แล้วก็เอารถมาใส่นะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่อีกนะคะ โอ้โห เหลือตั้งเยอะมากเลย ต้นไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้เป็นกระบกจริงๆนะคะ โอ้โห เกิดอยู่ที่โคลนหินด้วยนะคะ ดูสิคะ อยู่ที่โคลนหินด้วยนะคะ แล้วเกิดอยู่ที่โคลนหินแบบนี้ทำไมถึงไม่ล้มเนาะ ทำไมถึงราก ทำไมถึงลงไป โอ้โห ดูสิคะ นี่นะคะ รากลงไปที่ดินนะคะ ข้างล่างเป็นหินนะคะ โอ้โห นี่ แล้วก็โกนด้วย ไปตาหัก ไปตาล้มก็ไม่ล้มนะคะ ทนมากนะคะ ต้นกระบกนะคะ รากคงจะยาวนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ขนาดลมแรงๆเนาะ โอ้โห เรายังมาเจอเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน โอ้โห ดูสิคะ FC กระบกนะคะ เยอะมากเลย ยังไม่หมด ดูสิ แถวนี้ยิ่งลูกใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวกลับไปเอากระสอบปุ๋ยก่อน กระสอบปุ๋ยก็หมดแล้ว ต้องไปเอากระสอบปุ๋ยอีกก่อน เอามาสองกระสอบนะคะ ว้า เห็ดนี่ อันนี้คือเห็ดหูหนู เราจะเก็บเห็ดไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ นี่เห็ด โอ้ คงจะออกไปตามต้นนู้นนะคะ เก็บเห็ดนี้ไปแกงใส่หน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็เยอะนะคะ กระบกก็เยอะนะคะ ดูสิคะ กองเต็มต้น มีแต่ลูกใหญ่ๆด้วยนะคะ นี่ เยอะมากเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เยอะจริงๆนะคะ ก็ดูสิโคนต้นกระบกเนาะ เกิดอยู่ที่โคนหินนะคะ แต่ก็ยังโตถึงขนาดนี้เนาะ โอ้โห นี่ค่ะ เป็นโพรงเข้าไป โอ้โห เป็นโพรงเข้าไป นู่น นี่ โพรงนะคะ คงหลายปีแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ดูสิ ลูกไม่ได้น้อยนะนี่ ลูกใหญ่มากเลย นี่ดูสิคะ ลูกใหญ่ใหญ่ เยอะด้วย ทั้งใหญ่ทั้งดกนะคะ เดี๋ยวกลับไปเอากระสอบปุ๋ยอีกก่อน มันเต็มหมดแล้ว เต็มกระสอบหมดแล้วทั้งสองสอบ ไปเอากระสอบปุ๋ยมาใส่อีกก่อนนะคะ เต็มสองกระสอบแล้ว จะเอาไปไหวไหมนี่ หนักด้วย จะแบกไปไหวไหมเนาะ ตั้งสองกระสอบ จะแบกไปไหวไหมเนาะ โอ้โห นู่นกระสอบหนึ่ง นะคะอ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยดูคลิปให้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ